สวัสดีครับ ท่านที่กำลังติดตามชมเว็บไซต์ Violin and String ทุกท่าน วันนี้เรามีสินค้าที่อยากจะอยากจะขอแนะนำให้ท่านได้พิจารณาเลือกใช้กันนะครับ นั่นก็คือยางสน ยางสนยี่ห้อ Gustave Bernadel นะครับ เป็นยางสนที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศส Violin and String Studio ได้นำเข้ามาเพื่อให้ท่านที่รักในไวโอลินได้ใช้ของดีมีคุณภาพ ยางสน Gustave Bernadel บรรจุในซองกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ พกพาสะดวกใช้งานง่ายนะครับ และก็ภายในก้อนยางสนก็จะมีผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลอ่อน หุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ยางสนจะติดอยู่บนผ้ากำมะหยี่นะครับ ไม่ต้องเกรงว่ายางสนจะหล่นนะครับ เวลาใช้ก็ง่ายครับ เพียงแต่เอาผ้าและยางสนวางบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็ นำคันชักของท่านนะครับ ลูดนะครับ โดยที่ห่อไว้นิดหนึ่งนะครับ สักสองหรือสามครั้งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นยางสนที่ เราได้เปิดก้อนยางสนเรียบร้อยแล้ว ยางสนก็จะติดกับยางกับตัวหางม้าได้ง่าย เมื่อลูดเสร็จสักสองสามครั้งนะครับ ให้ท่านผ่อน คันชักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สะบัดสักสองสามทีนะครับ เพื่อให้ ยางสนที่เป็นเศษก้อนใหญ่ๆเนี่ยหลุดออกไป ก็จะมียางสนที่เป็น ส่วนละเอียดละเอียดเนี่ยติดในส่วนของหางม้านะครับ ก็จะทำให้การเล่นไวโอลินเนี่ยได้รับความไพเราะและมีความคมชัดของเสียงมากขึ้น ยางสนรุ่นนี้เป็นยางสนที่มีฝุ่นน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ของเราเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีฝุ่นเกาะบนไม้แผ่นหน้าของไวโอลินนะครับ เมื่อเราใช้เสร็จเราก็สามารถที่จะปิด แล้วก็เก็บ นะครับ เข้าในซองตามปกติได้เลยนะครับ สะดวกในการใช้ Gustave Bernadel นะครับ เป็นยางสนที่ เราได้แนะนำให้แก่ท่าน แล้วก็อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้เลือกใช้กันนะครับ ราคาพร้อมจัดส่งเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถึงท่านเลยนะ หากท่านมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยนะครับ ที่อยากสอบถามเพิ่มเติมกรุณาติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก หก สอง เจ็ด เจ็ด สอง ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ